อ่าอยู่ด้านด้านหน้าประตูด้านหน้า เราปั้นพญานาคใหม่แล้วนะ
สวยแล้ววะ มาใหม่แล้วเยี่ยม ทาสีใหม่แล้วครับสดใสขึ้น
อืม
เอี่ยม
เยี่ยมเลย
นี่พ่อ พ่อกับแม่ป่า
อืม พ่อหยวกแม่ทวิน
ใช่ไหม
พัน คำพันธ์
คุณคำพันธ์
อืมพ่อคำพันธ์
คุณคำพันธ์
อัดคลิป
ตั้ง
เป็นงาน
แอดอ่าใช่มีแอดมีไทยมีป๋ามี
โครงการเมื่อไหร่
หลายวง เดือนเอ้ มิถุนามั้งปีหน้า ปลายปีอะ
มิถุนาปีหน้าหรือปีนี้
ปีหน้า
ปีหน้า
พฤศจิกาใช่ไหม
พฤศจิกาปีหน้า ปีนี้ ปีนี้ต้นปีถูกปะ ไหน ประโยชน์อะไร